ปาดอู้มิ่งญาติเลยวะโอ้โห โอ้ พุ่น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  พุ่นน่ะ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 เออเออเออโอ้โอ้โอ้ มันแลนหับตา ตาไปใส่มาตาเศร้าเท่ สวัสดีค่ะมาแอบดูวัยรุ่นข้างบ้าน ดูสิเนี่ยนะ พี่บุญครอง เล็งละปิ้วโอ้โห นักแม่นนักแม่น ดูดูดู คึกแต่เศร้าเลยพุ่นอ่ะอยานะ โอ้โหดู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  โกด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 โอ้โห ปิ้ว อู้หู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 
มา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 
โอ้ ดู ดูน้องมิ่ง เราดีกว่าเนาะ มิ่ง ย่านบ่นั่น อย่านะอย่าไปนะกลัวไหม อย่าโอ้ยกอดบักใหญ่เลยนะบัดนี้โอ้ โอ้ย อาลาเข้าบ้านเถอะลูกมิ่ง มิ่งเข้าบ้านเท่าเถอะมิ่ง เล่งมาแล้วเล่งมาแล้ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาพอแล้วมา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 
เอ้ย
นี่มามามา
เล่นจนว่าดินแกนดินแข็งเบิดหรอพูดน่ะพูดน่ะ อืม อืม มาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมปิ้ว ปู อู้ ค่ะขอบคุณค่ะ จ้าจ้า
มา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  เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
มาเร็ว
นี่ อู้ โอ้
โอ้ย
คักแท้นอ
มันถือเขา
อือ
มาพี่ มานี่
อืม เอ้ยคึกคึกคึก ว้า ฝุ่นคักเลยพี่น้องเอ้ย อือหือ อะไรกำลังมวนกำลังมั่นเลยแม่ น่ะ เออ อย่าไปสนใจ โอ้ มาอีกแล้ว ปาดโอ้ มิ่งญาติเลยวะโอ้โห ปาด
เออนี่ไหม
โอ้คักอีหลีคักอีหลี
สังกะสีหัวพอดี
โอ้อันตราย
ระวังนะ ระวังนะบุญข้อระวังนะ
มิ่งย่านหลายแลนเข้าหาแม่เลยว่ะ <laughs> นั่นเย้ อุ้ย แหงแต่มาอยู่ไก่ แหงแต่มาแค่ใส่
นั่นนั่น นั่น
เออ เบิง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 ติล่ะเบิงติล่ะ โอ้โห
มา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  มามา
เมื่อกี้เมื่อกี้ผู้ใดอันห้องเสียงพ่อเลิ่นบ่ โอ้พ่อเลิ่นห้องใส่เพิ่นก็เลยเศร้า โอ้ อันตราย อย่าเฮ็ดกันทอครับ ลูกพี่ใหญ่ อีกแล้วเด้อนั่นตั้งท่ามาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ โอ้ ปาด เพื่อนบ้านกัน ไม่เอานะพี่บุญคองนะอุ้ย โอ้ มาอีกแล้วอุ้ยอันตราย ดูลูกชายเราโอ้ มิ่งครับเออ เออ อุ้ย จะสิว่าจังใดเนาะอือ ธรรมชาติเพิ่น พูดน่ะ โอ้ ไงง่องเลย
มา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  มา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 เร็ว มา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 
น้องมิ่งกลัวพี่บุญคองอะ
มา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  เร็ว
เสียงเขาอันย้อนก้อนดินก้อนบักใหญ่เนาะขึ้น มาใส่หลังคาอ๋อเพิ่นแล่นหาแม่เพิ่นว่าซั่น
มามามา โอ้ โอ้
อาลาย่านพ่ออาลาย่านพี่บุญคล้องครับ
มานี่มันของมามา
เออ
พ่อจัดการอยู่เนาะ
โอ้ยอาลาแน่นี่
โอ้
อืมอืม อืม
นี่
เล่นน้ำกันพ่อเล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
นี่
โอ้ เอาอีกแล้ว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 ตั้งท่าอีกแล้ว กำลังรวบรวมพละกำลังอยู่พุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
เห็นบ่นี่
โอ้โห
มิ่งมิ่งบ่ใหญ่มิ่งใหญ่นะบอก
โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนเลยมาดูลูกชายเราต่อ
มาเร็ว เฮ้ย
โอ้โห อือฮึฮึ ฝุ่นคักฝุ่นแน่เลย ไงง่องเลย อือ
ไป
อู้
ผมตามมา
ฮึ
ผมตามมา ขอบคุณพ่อ
ดูคุณตาไปสวนมานะคะนี่
อย่าอย่า
พุ่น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  พุ่นน่ะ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 เออเออเออโอ้โอ้โอ้ เรียนหับตา ตาไปใส่มาตาเศร้าเท่
มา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 
ถอย
รับคุณตาเร็ววะ
เอ้ยทั้งจอบทั้งอันเครื่องตัดหญ้าเอารถใส่ออกว่ะ ถอยถอยลูกถอย
ไป
ตาไปใส่มาตาเศร้าบ่เอาอาลาไปนำเลย
เบาเบา
โอ้หูความแท้เนาะ แลนหับตานี่พูดน่ะพูดน่ะอาลาไปนำอาลาไปนำ พอถึงบ้านแล
มียังไง้ล่ะกินบ่
ว
มียังไงล่ะกินบ่อุ้ย
ปุ๋ยปุ๋ยลูกปุ๋ย ถอยถอย รถจะล่ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาที่พี่มาที่พี่
มาแล้วครับผม อุ้ยป้าหยาป้าหยา พื้นที่มิ่ง ใครผ่านมานี่ ต้องผ่านด่านมิ่งไปก่อนนะครับ ออกตรวจพื้นที่
มามามิ่ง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  มิ่ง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  มิ่งมิ่งมิ่ง
ผู้ใดเอิ้นลาเนาะ
ว่าแม่สิรับหรอบ่
ยืนเซ่อๆบ่แม่นสิหลับละบ่บ่แม่นอยากนอนละบ่ หึ เป็นจังใด ถอยมิ่งถอย ทอห่อนบ่ล่ะนี่ ถอยลูกถอย ยี่ ยี่ <laughs> ว่าแม่นยืนหลับเห็นนิ่งเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ย เป็นซึมซึมจักหน่อยอยากนอนล่ะคือ ไม่คึกแล้วอ่ะพูดอ่ะ คึกบ่นี่คึกบ่หาวบ่ อะไรหาวบ่นี่
ไปสีเขียวไปสีเขียวสีเหลือง เบิ่งเน่เช็คเบิ่งเน่มันสีเหลืองบ่ ว่าแล้วกูจะเบิ่งไปไหนลูกเบิ่งได้ไหม ลูกยังพอติดนี่ไหม
ขั้นดักขั้นดัก โอ้สะดุดก้อนหิน ก้อนดิน เออ คือแล่นแล้วแถเจ้าเอิ้นไหม
ยังไม่เข้ามา
<laughs> ขากับเป๋พ่อขา โอ้ย บ่คือ สมุนไพรครับ สมุนไพรอีแม่กินอันนี้ละนี่น่ะเออ ปิ้ว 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 ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้น้องมิ่งกับแม่หางดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ